มาจ้ะทุกคนวันนี้เรามีลิปมันลิปกลอส HANBOLI อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปแกะดูสีสันด้านในนะว่าสีสันมันจะเป็นยังไงบ้างเขามีให้เลือกหลายสีทุกคนนี้แบบรสสตรอเบอรี่นี่ทุกคนหมุนออกมาแท่งยาวมากใช้กันยาวๆกันไปเดี๋ยวไปแต่งแต้มสีบนที่ปากจะบอกว่า ทาแล้วมาทำให้แบบว่าปากไม่แห้งคือแบบว่าปากมันกำลังดีเลยนี่ได้สีออกมาพอไฟส่องมาคือแบบหน้าสว่างปากเลิศกันแบบนี้เลยอย่างนี้อ้าวใครสนใจก็ไปคลิกลิงก์สั่งซื้อเลยจ้า
ถ้าหากว่าเราเนี่ยชื่นชอบสินค้าตัวไหนที่เราเอามารีวิวนะคะ แล้วก็อยากจะกดสั่งซื้อบ้างง่ายๆเลยค่ะ มาตรงคำอธิบายคลิป ตรงนี้นะคะจะมีคำว่าเพิ่มเติมอยู่ตรงจุดนี้ค่ะ แล้วเราก็กดตรงที่เพิ่มเติมไปเลย มันก็จะเด้งมาให้ที่คำอธิบายคลิปให้นะคะ เราเนี่ยจะใส่ทั้งลิงก์สินค้า แล้วก็ราคาสินค้าเอาไว้ให้นะคะ ทั้งของแอป Lazada แล้วก็แอป Shopee นะ ก็เลือกกันได้เลยนะคะว่าคุณมีแอปไหนนะคะสมมติว่าเรามีแอป Lazada นะ เราก็จะคลิกลิงก์ไปที่แอปสินค้าของ Lazada เลยนะคะทุกคน มันก็จะเด้งไปให้ที่หน้าแอป Lazada ให้เราเลยกับสินค้าตัวนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากได้ราคาถูกนะ ก็ไปเก็บโค้ดส่งฟรีเงินคืนกันก่อนสั่งซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ